ฮะ
เราแจกฟรีอยู่แล้วก็เราผลิตเอง
ครับ
ผลิตด้วย ผลิตง่ายๆด้วย ผลิตโดยปูนซีเมนต์ขาว
ครับ
แล้วก็ ผงจักรพรรดิหลวงปู่
ครับ
แล้วก็น้ำมนต์แค่นั้นเอง แล้วก็อธิษฐาน
อืม
กำลังพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคต กำลังจักรพรรดิกำลังเทพพรหมทุกชั้น ไม่รู้ละผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มาฝาก เรามีรูปมีนามเนี่ย ฝากบุญไว้กับพระที่เราสร้างไว้เนี่ย
ครับ
ไม่รู้ละพระเราสร้างเนี่ย ปลอดภัย
ปลอดภัย
เพราะมันมีบารมีรวมหลวงปู่รวมกำลังจักรพรรดิ รวมบารมีของ โพธิสัตว์ทุกองค์ อดีตปัจจุบันไปอนาคต
ครับ
พระปัจเจกด้วยเทพพรหมทุกชั้นด้วย และ
แล้วที่
ก็เราด้วยเพราะเราเป็นต้นเหตุ
อ๋อเราด้วย ครับ
แล้วก็มีพรรคพวกที่มาอธิษฐานกับเราด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นกระแสเดียวกันกับที่เราสร้างที่เราอธิษฐานทั่วโลกเนี่ย
อืม
เวลาเราสวดเนี่ยไปไหม
ครับ
ไป ในเชื่อกรรมพระดูบ่อยๆดิ ท่านจะรู้ว่าพระท่านเนี่ย
ดิ้นได้
เวลาสวดทุกครั้งเนี่ย มีความรู้สึกไหม
ครับ ที่พระดิ้นได้สั่นได้เกิดจากอะไรล่ะ
ก็นี่ไงก็จากสวดมนต์นี่แหละ
อืม ครับ